239 ด้วยเหรอ
ว้าว
สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับจะไปเที่ยวภูทับเบิกกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ข้างบนจะสวยขนาดไหน จะใช้เวลากี่ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ อันนี้เราก็จอดแวะปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ แวะหาของกินแวะอะไรกดโชว์ดิแต่งตัวสวยวันนี้ ลูกสาวลูกสาวป้า
ฮัลโหล
เปลี่ยนได้นะ ก็บอกแม่ดีตอนกลับเอาบอลพา
ทักทายทักทาย
แวะที่ไหน
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนดอกไม้ของอำเภอเขาค้อกันนะครับ คือเราเห็นป้ายข้างทางเราก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาดูครับ เป็นต้นไม้ที่สวยมากเลยครับ แล้วก็มีคนเยอะมากๆเลยครับ มีหลาย ๆ มุมให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีต้นไม้เป็นจำนวนกว้างก็คือไม่ได้ไปแออัดกัน แล้วแต่เราจะเข้าไปถ่ายรูปในจุดๆไหนครับ และดอกไม้ก็ยังมีหลาย ๆ สีนะครับ เราสามารถเลือกดอกไม้ที่เหมาะสมกับชุดเราได้เลย
อ้วกมันจะอ้วน
เรารู้นี่ว่ามันเปิดแล้วว่ะไอเนี่ย มันเปิดอ่ะไออุ้ยน้ำมันเขียว มีสีเหลืองด้วย
ปลาปะ
โอ้แดดอย่างเงี้ยเหรอ
ได้
หนูไปส่องกระจกมาหนูก็รู้สึกว่าหนูอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ ไปครับแอคแอคครับแอคก่อนหนึ่งสองสามยิ้ม แชะ ส่งไปให้ธันวานะ
เขาบอกให้เรา standby รอ
เป็นวันจันทร์นะครับ วันที่เราคิดว่าน่าจะยังไม่มีคนมาเที่ยวเยอะนะแต่ก็มาเที่ยวเยอะมาก
เออแล้ว ถ้ามาเสาร์อาทิตย์
เพื่อนครับรอก่อนนะคะยังไม่มีที่จอดนะคะ
ได้ครับ ก็มาหาถ่ายรูปกัน นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่มีสีม่วง สีม่วงอ่อน คันนี้สีเหลือง สีแดง ก็กว้างกว้างเลยนะครับ แต่ ก็ เดินขึ้นเขาอะ อันนี้นี่เหมือนจะน้อยนะ เหมือนจะเดินน้อย แต่คุณเดินขึ้นเยอะพอสมควรอะ อันนี้น่าจะดอก อะไรไม่รู้
ดอกลีลาวดี
ใช่หรอ
ไม่ใช่ ดอกลาเวนเดอร์
อ๋อ นี่ครับนายแบบของเรา
เราให้น้องหมูอ้วนนะครับ เป็นไกด์นำทางเที่ยวของเรา
อ้วนทางนี้บันไดอยู่ทางนี้
เราจะมาตามหาควาย
เนี่ย
เขาเรียกว่ากว่าเราจะได้รูปสวยๆไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
อ้วนเข้าไปในนี้สิ
พออยู่ไปสักพักนะครับบรรยากาศก็จะเริ่มมีร้อนบ้าง
เข้าไป ตอนนี้ เข้าไปนี่
เย็นบ้างตามแล้วแต่ ลมครับ
กินพี่นอนเดินเป็นตาห้องดี
กลางได้ไงอ่ะ มากเลยตอนนี้
กุมหัวใจเนาะ
โอ้มือ
โคมอ่ะ
ตรงนี้เป็นทางกลับนะครับ ทางกลับก็ทุรักทุเลเหมือนเรากำลังลงเขาลงดอยกันเลยทีเดียว ต้องขับช้าๆนะครับ ถ้าขับเร็วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ยังงงๆอยู่เลย
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่กังหันลมนะครับ เพื่อเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูป
ฮะ
และยังมีเครื่องเล่นต่างๆให้เล่นอีกมากมายครับ ให้สนุกสนาน ตามเราได้เลยครับ การขับรถตรงนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยครับ แต่ก็สนุกดีครับ รู้สึกว่า เราได้บุกบึน ดีครับ
กล้องโคตรสั่น
วันนี้เราจะไปเยี่ยมยายกันนะครับ เป็นมิตรภาพระหว่างการเดินทางนะครับ
เอายายจะไปดูนแล้ว เอายายอยู่บ้านนู้น
ยายบอกว่าให้เรียกแม่นะครับ
เรามาเจอคุณยายชาติพันธุ์นะครับ คุณยายใจดีมากเลยครับ ใจดีกับเราช่วยเหลือเรา เราก็เลย
ยายถักแมว
เข้ามาทักทายและมาเยี่ยมคุณยายกันครับ
อ้วนนัดพ่อนัดมา เฮ้ยในบ้านยายมีหมา ลง เฮ้ยตัวนั้นมันหน้าบากเหรอ ฮะเกม ไอตัวนั้นมันหน้าบากใช่ไหมน่ะ
ยัง วางเสิ่งจัง อ๋อเป็นชื่อ วางเสิ่งจัง วางเสิ่งจัง
คุณยายอายุ100กว่าปีแล้วนะครับ แล้วคุณยายก็อยู่ตัวคนเดียวกับน้องแมวและน้องหมา
ถ้าไก่ยายต้มไก่ยายกินอ่ะ
ใช้มือกินนะ
เดินป้าย อันนี้นะครับ ของกิน มันเกาหลี นี่เกมลูกพับอะ สีส้มอะ
ครับเกาหลี
อันนั้นคือลูกพับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกพับ
เมลอนทิเบต มันก็เหมือนกัน
ก็ขึ้นไป
ว้าว สมาชิกใหม่ครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่
อยู่ดีๆก็ได้แมว
ติมอ่ะ
เหมือนไปขอกินแล้วไม่ นัดอะ อยากกินก็ไปหาซื้อดิ
อะไรวะจุดยิงอะไรวะ
ไปกินดีกว่า
ถ้าคุณไปถ่ายรูปนะครับเดินถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวรถรางคันนี้จะลงนะครับต้องถ่ายรูปกันนะครับถึงกับโชเฟอร์ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายรูปเลย ไปนะ จับสองมือดิเบรกอ่ะ
ห้าวไงห้าว เอาไปดิ
โอ้มันจะล้ม
ครับสเปรย์หรือว่า กระเป๋าตังค์นะครับจะหล่นบนรถรางไปสินะครับเป็นของใครนะครับ กระเป๋าตังค์หรือว่าอาจจะเป็น
การขึ้นรถแวะตามสถานที่นะครับ ก็จะราคา 60 บาทครับ เราจะสามารถไปได้ ตามสถานที่ต่างๆ ตามที่เขากำหนดไว้ครับ แล้วบรรยากาศที่นี่นะครับ เป็นจุดที่เรามากางเต็นท์กันก็ คุณลุงใจดีมากเลยครับ ตอนแรกยังไม่มี คนมาอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังไม่เปิดแต่เขาใจดีให้เราได้มาพักก่อน เพราะว่าในสถานที่บางสถานที่เต็มครับ แล้วก็ เรามีน้องหมาและน้องแมวมาด้วยครับ
ไปไหนไปด้วยเลยเนาะ ทำเหมือนลูกเลย พี่เอาโทรศัพท์ไว้ในเต็นท์แล้วนะ เนี่ยมันจะตกแล้วเนี่ย ไม่ไปแล้ว สบายนะเนี่ยตรงนั้นนะมีหลังคาด้วย
ทุกคนตอนนี้ฝนตก
พวกเราตั้งใจจะมากางเต็นท์กินหมูกระทะรับบรรยากาศชิลๆนะครับอยู่ดีๆ
สุดยอดจริงๆ
พวกเราก็กลายเป็นผู้ประสบภัย
ใน
ฝนตกแรงครับ
อะไรนะภูมิอากาศบอกไม่ตก
ฝนตกแรงมากเราก็เลยต้องมาหลบเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนครับแต่ก็โชคดีที่ฝนตก
ว่าแล้ว หมอกอะไรมันครึ้มหนาขนาดนั้น
ได้ไม่นานครับ เราก็สามารถออกมา ชมบรรยากาศได้เหมือนเดิมครับ
ประเด็นเข้ามา
แดด อันนี้มีแค่พวกเรานะครับ เขายังไม่เปิดแต่เขาใจดีให้พวกเรามาอยู่ก่อน เพราะว่าเขาใจดีนั่นเอง
ถึงเป็นหน้าหนาวฝนก็ตกนะ
อ๋อ
พฤศจิกายนตกเลย
ยังดูเต้นนะสิ
ผมว่า
ดูเต้นนะสิ
ไม่ถ้าไม่นี่ผม
เข้าไปดู ไม่เชื่อ
จะเอา
ไม่เชื่อว่ามันเข้าจริงอ่ะ
ถ้ามันปิ้ง
ถ้าเป็นไปอย่างนั้นสวย เราน่าจะจุดได้แล้วแหละตรงนั้นทีนี้
จุดเลย
อันนี้นะครับกินหมูกระทะหลังจากฝนตก ได้บรรยากาศสุดๆ
ส่วนตรงนี้นะครับเป็น จุดกางเต็นท์ตรงไปรษณีย์นะครับ จะเป็นวิวธรรมชาติที่วิวมีหมอกอะไรที่เต็มเลย แต่ส่วนพวกเราไม่ได้มานอนที่นี่เพราะว่า ของเรานั้นมีน้องหมามาด้วยกันเองครับ ก็เลยจะขี่รถมาจอดและเดินมาดูยามเช้า หมอกจะขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆเต็มนี่นะครับ แต่เราต้องใช้เวลาถ้าต้องการไปเที่ยวก็สัก7โมงถึง8โมงหมอกก็เต็มพอดีครับ เราสามารถไปถ่ายรูปสวยๆได้ เป็นที่ระลึกเก็บเป็นความทรงจำดีๆได้เลยครับ